สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็มีอาวุธลับของเขาอยู่อย่างหนึ่งที่เอาไว้ให้สำหรับสร้างความประทับใจแล้วก็ประดิษฐ์อะไรเล็กๆน้อยๆสิ่งนั้นก็คือนี่ครับ ท่อหดซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมเอามาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปใช้ประโยชน์ได้วันนี้เดี๋ยวเราทำอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆสิ่งประดิษฐ์จากท่อหดกันง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับคุณสมบัติสำคัญของท่อหดนะครับชื่อก็บอกแล้วว่ามันหดได้ช่างไฟเนี่ยส่วนใหญ่จะเอามาใช้เวลาอยากจะต่อสายไฟเข้าหากัน แล้วเขาก็จะหาท่อหดสักอันนึง เอาใส่เข้าไป แล้วเวลาเขาอยากจะต่อสายไฟนะครับเขาก็จะบัดกรีตรงนี้ก่อนอย่างนี้แล้วก็เอาท่อหดใส่ มันก็จะดูหลวมๆนี้เสร็จแล้วเขาก็จะใช้ไฟแช็กหรือเทียนหรือไดร์เป่าผมร้อนๆก็ได้อย่างผมถนัดใช้ปืนเป่าลมร้อน มันก็จะหดเรียบร้อยแล้วพอมันเย็นนะครับมันจะแข็งแล้วมันก็ติดแน่นทนนานกว่าใช้เทปพันสายไฟเยอะมาก ตามสเปคนะครับด้านการหดของมันเนี่ยมันจะหดลงได้เหลือครึ่งหนึ่งจากเดิมเคย กว้างเซนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะหดได้เหลือแค่ 0.5 เซน และพอหดแล้วจะแข็งเป๊กเลยครับ อีกอันหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยไม่ต้องเป็นช่างไฟก็ทำได้นะครับแต่ว่าช่างไฟเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันก็คือเวลาข้อของอุปกรณ์เนี่ยมันขาดมันหลุดออกมาจากการใช้งานเนี่ยเขาก็ใช้ท่อหดเนี่ยเข้าไปหุ้มตรงนี้มันก็จะออกมาสวยๆเนียนๆแต่บางทีนะครับท่อหดเนี่ยมันเล็กกว่าที่จะเข้าไปในหัวได้เราก็ต้องมาถึงคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งของท่อหดคือท่อหดเนี่ยนอกจากมันหดได้แล้วมันขยายได้ด้วยตามสเปคเนี่ยขยายได้เพิ่มขึ้นอีก 45% แต่ที่ผมลองทำอ่ะ 45% มันเสี่ยงที่จะขาดผมก็จะขยายได้อีกสัก 30% นี่ก็ขยายได้พอละอ่ะเรามาลองทำเดี๋ยวเราจะใส่ไปในนี้สังเกตว่ามันใส่ไม่เข้า แล้วเราจะขยายมันกัน ต้องค่อยๆขยายอย่างใจเย็นนะครับไม่งั้นมันจะขาด น่าจะใส่ได้แล้วนะมาลองใส่ดู เท่านี้ก็สวยแล้วดูแทบไม่ออกมุกเมื่อกี้เนี่ยผมใช้งานบ่อยมากโดยเฉพาะยิ่งเวลาผมทำพวก แจ็คหูฟัง ผมก็จะท่อหดใส่แล้วเอาไปหุ้มพวกปลั๊กหรือข้อต่ออุปกรณ์ต่างๆก็ได้ครับ สวยและแข็งแรงกว่าเดิมเยอะมาก อันนี้ง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่ซึ่งท่อหดเนี่ยมีหลายสีมากนะครับ อันนี้มันเป็นสายสีดำใช่ไหมเราก็ใช้ท่อหดสีดำแต่ถ้าเกิดเป็นพวก iPhone พวกอะไรพวกนี้มักจะเป็นสีขาวใช้ท่อหดสีขาวก็มีสีม่วงสีแดงสีฟ้าสีเหลืองมีเยอะแยะไปหมดเลยหลากหลายขนาดมาก เส้นหนึ่งประมาณสัก5หรือ10 บาทยาวเมตรหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมมักจะใช้ประจำเลยก็คือเอาท่อหดมาซ่อมร่มครับบางทีเนี่ยตรงจุดเนี้ยของร่มเนี่ย ไอเนี่ยมันหายไปทำให้ร่มเรากลายเป็นเปิดแล้วร่นแบบนี้ อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องมาสร้างจุกนี้ใหม่ใช้ท่อหดนี่แหละ อันนี้มันเป็นสีชมพูนะผมก็ใช้นี่สีชมพู ถ้าอยากจะให้มันแข็งแรงเนี่ยเราจะต้องหดมันให้มันเล็กลงแบบนี้คราวนี้ผมก็จะสามารถเอานี้ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็พับมัน มันจะแข็งแรงมากครับเหนียวมากเสร็จแล้วก็เอาไปเย็บใส่ร่มได้เลยก็จะกลายเป็นเหมือนห่วงอีกหนึ่งอันใช้งานได้ซ่อมร่มได้หรือแม้แต่เวลาที่เข็มขัดหูของมันเนี่ยหายขึ้นมาผมก็ใช้ท่อหดครับ
ขนาดกว้าง 2.5 เซน
ครับครึ่งซ้อนไว้ข้างในแล้วก็ ใส่แล้วก็เอาความร้อนเป่ามันก็จะได้ขนาดพอดีเป๊ะใช้งานได้ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่ หรือแม้แต่อันนี้ แว่นตาที่ผมใช้ประจำนะครับสายคล้องแว่นของผมอ่ะมันชอบหลุดอยู่เรื่อยๆใช้ไปก็หลุดซื้อมาหลายอันหลายยี่ห้อแล้วไม่สำเร็จมาใช้ท่อหดนะครับท่อหดเปล่าๆเลยไม่มีอะไรเลยใส่เข้ามาหดตรงนี้ของนี้แล้วตรงนี้ก็เป่าฟืดตัดโค้งได้นะครับถ้าเกิดไม่ใช่ทรงที่เราชอบก็เป่าแล้วก็ดัดใหม่ได้ ใช้งานง่ายแล้วก็ เนียนตาครับมองไม่ค่อยออกเพราะเราชาวเอเชีย
ผมดำ
เพียงเส้นละ5บาทถึง10บาทซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเพราะสาเหตุจากความคงทนและหดเข้ารูปของมันนั่นเอง ลองเอาไปใช้เล่นกันได้นะครับง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุย ปกติตอนหดนี่มันหนาวไม่ใช่เหรอ?